ครับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผมวันนี้ก็พาทุกคนมาดูการเปิดตัว รถแทรกเตอร์ ของค่ายคูโบต้านะครับผมก็จะมีรุ่นไหนบ้างเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับ ทางศูนย์ของเราเลยอ่ะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็กิฟนะคะ เป็นตัวแทนจากทางสยามคูโบต้าค่ะ วันนี้นะคะเรานำสินค้าตัวใหม่มาเปิดตัวให้ดูนะคะก็คือจะเป็น
อ๋อ ครับผม
L5228 ค่ะ ตัวนี้จะเป็น product เรือธงสำหรับรุ่นใหม่ที่เราจะออกมานะคะ
ตัวนี้คือท็อปเลยนะ ในตระกูล
ค่ะ
L เนาะ
ใช่ค่ะ ในตระกูล L จะเป็นรุ่นที่อันนี้ที่สุดนะคะก็
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้ว้ายพอเพราะอันนี้ได้ค่ะ
เราดูภายในด้วยก็ได้
ก็เดี๋ยวยังไงแอปอันนี้ใส่ก่อนได้ค่ะ ก็ยังไงนะคะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นจากหน้าตาของมันเนาะที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
อืม ครับครับ
โอเค โดยตัวนี้นะคะเราจะมีการปรับไฟแบบใหม่ค่ะ เป็นไฟแบบ LED แทนนะคะ
โอ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของตัวรถนะคะ
้ ไม่ใช่ของเดิมนะ
ไม่ใช่ของเดิมของเดิมเราจะเป็นหลอดไฟธรรมดาเนาะ
โอ้นี่ครับ
โอเค ใช่ค่ะ ตัวแบบไฟแบบใหม่นะคะ
ไฟนี้แบบ
ไฟนี้จะเปิดได้ทั้งหมด 3 step ค่ะ step แรกคือพอเราเปิดสตาร์ทรถเราเปิดรถปุ๊บ
อ่า
จะเป็นเส้นไฟนี้ขึ้นมาก่อนค่ะ
อ่า
ตอนนี้แสงแรงนิดนึงเนาะอาจจะไม่เห็น
ครับ อ๋อ
step ที่ 2 คือจะเป็นไฟต่ำจะติด 2 ดวงนี้ค่ะ
อืม
แล้ว step สุดท้ายนะคะ จะเป็นไฟสูงเราจะติดทั้งหมดเลยนะคะตัวนี้เป็น
เป็น LED ใช่ไหมตัวนี้
LED ค่ะ สว่างมากยิ่งขึ้น สวยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ
อื
นอกเหนือจากนั้นนะคะ
ม
สังเกตง่ายๆนะคะ ลายเส้นกระโปรงจะเป็นแบบใหม่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ่า
ตัวนี้จะเป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ
ครับ
ด้วยดีไซน์ตัวนี้ค่ะที่เป็นแบบใหม่ เราได้แรงบันดาลใจมาจากกระทิงค่ะ เพราะกระทิงมีลักษณะพุ่งพลพร้อมสู้ทุกงานลุยทุกงานอยู่แล้วนะคะ
อืม ครับครับ
ตัวนี้เราก็ได้คอนเซปต์ตัวนั้นมาเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้จะดีไซน์มาจากสันจมูกของกระทิงนะคะ แล้วก็
อ๋อ
ด้านข้างนี้นะคะ จะเห็นว่ามันเป็นลวดลายของการที่ว่ากระทิงเขาวางขาลงเพื่อจะพร้อมพุ่งชนนั่นเองค่ะ
อื
เราก็จะเป็น
มก็ท่า
ตัวนี้มาค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ
หล่อขึ้นกว่าเดิม
เรามาสังเกตตัวเลขเนาะ5228 นะคะ
ครับครับ
ดังนั้นเรามากับเครื่องยนต์ 52 แรงม้าค่ะ
อ่า
ตอนนี้นะคะก็จะมีลักษณะเป็น 4 สูบ 16 วาล์วนะคะ ก็คือ
อ่ะไอ้ ขออนุญาตนะ
ค่ะ
เครื่องยนต์เดิม
เครื่องยนต์ใหม่ค่ะ
ไม่เครื่องยนต์เดิมสเปคอะไร
เครื่องยนต์เดิมจะเป็น 4 สูบ 2 วาล์วต่อสูบก็จะเป็น 8 วาล์วค่ะ
อ๋อ
ใช่ 4 สูบ 8 วาล์วตัวนี้เป็น 4 สูบ 16 วาล์วค่ะ
อ๋อ
ดังนั้นนะคะ พอเป็น 16 วาล์วฉีดน้ำมันดียิ่งขึ้นเผาไหม้ดียิ่งขึ้น
กำลังเพิ่มขึ้น
แรงยิ่งขึ้น แรงฉุดลากก็ดียิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ
อืม อ๋อ
ใช่ ตัวนี้ก็จะดียิ่งขึ้นค่ะ
ครับอ่ะ
นอกเหนือจากค่ะ
อืม
นอกเหนือจากนี้นะคะ เรามาดูกันที่ด้านข้างของตัวรถนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ เรายังใช้สติกเกอร์นี้นะคะ เป็นคำว่า Synchro Gear Shift ไอ้ Synchro Shuttle และ
อืม
Synchro Gear Shift นะคะ
ครับครับ
Synchro Shuttle เรารู้จักกันอยู่แล้วเนาะคันนี้คล่องตัวมากๆเลยจาก Synchro Shuttle ใช่ไหมคะแต่เรามี
รู้จักรู้จัก อ่าใช่ใช่ใช่
Synchro Gear Shift ขึ้นมา
อ่า
เพื่อที่ว่าเราจะมาปรับปรุงเกียร์หลักของเราค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าบางท่านมีความกังวลว่าเราใช้งานเฮ้ยทำไมเสียงเกียร์เวลาเปลี่ยน
อืม
เร็วๆมันมีเสียงดัง
อืมใช่ใช่ใช่
อ่ะตัวนี้เราตัดออกเราช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ค่ะ
ตัดออกเลย เปลี่ยนปุ๊บพับปุ๊บพับเลย
ลดเสียงดังในการเปลี่ยนเกียร์ค่ะทำให้สบายใจในการใช้งานมากยิ่งขึ้น
อ๋อครับครับ
แล้วก็สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นในการใช้งานค่ะทำให้รู้สึกการขับรถนะคะจะรู้สึกถึงความนุ่มนวลที่มากขึ้นนะคะ
อืมอืมครับ
แล้วนอกเหนือจากนั้นนะคะ ตัวรถประสิทธิภาพแรงขึ้นหน้าตาสวยขึ้นแล้ว คนขับยังต้องสบายขึ้นด้วยนะคะ
อ่าโอ้โห
เรามีการปรับสรีระเบาะใหม่ค่ะ ตัวนี้เบาะจะมีการออกแบบมาใหม่นะคะทำให้
อ๋อ ครับครับ
รองรับสรีระของคนได้ดียิ่งขึ้นนะคะ
อืม
นอกเหนือจากระบบเบาะตัวใหม่ของเราแล้วอะค่ะ เรายังมีระบบ Seat Suspension ที่อยู่ด้านล่างของตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะจะใช้ในเรื่องของการที่ว่าช่วยรองรับแรงกระแทกเวลาขับขี่ค่ะ
อ๋อ อืม
ซึ่งตอนนี้ค่ะจะช่วยทำให้เวลาเราขับอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันยังพอมีบางอย่างที่ช่วย
ลักษณะคล้ายๆมันมีโช้คอัพนิดหน่อยนะช่วย
พออัพนิดหน่อยทำให้ลดแรงกระแทก
อ่า
ลดอาการปวดหลังหรือเมื่อยล้าระหว่างวันได้นะคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะแล้วนอกเหนือจากนี้นะคะ เรายังมีสัญญาณเตือนกรองอากาศตันนะคะ อยู่ภายในด้วยเช่นเดียวกัน ตัวนี้เราจะมีการติดตั้งเซ็นเซอร์อยู่ในทุกๆคันเลย
มีเซ็นเซอร์ด้วย
ใช่ค่ะ คือเราเข้าใจนะคะ ทุกคนลูกค้าทุกคนนะคะ เวลาก่อนใช้งานเขามีการเป่ากรองอากาศอยู่แล้วเนาะเพื่อที่ทำให้รถนะคะสามารถทำงานได้เต็มที่เนาะแต่บางทีอะค่ะ
ครับ ครับ
เราไปในพื้นที่ที่ฝุ่นเยอะ
อืม
หรือว่ามลพิษมลภาวะเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราอาจจะแบบไม่มั่นใจว่าเฮ้ยรถเริ่มตื้อหรือยังเราเริ่มตันหรือเปล่ากรองตันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
เรามีสัญญาณเตือนให้ทำให้เรารู้สึกว่าเรารู้ว่าแบบเอ้ยณเวลาเนี้ยเราอาจจะต้องเอารถเข้าเป่ากรองอากาศระหว่างวันนะค่ะ
มีสัญญาณเตือนให้ด้วย อืม
นอกเหนือจากนั้นนะคะจะยังมีจุดนี้ค่ะ ดีไซน์ท่อไอเสียเราแบบใหม่นะคะเราคำนึงถึงในเรื่องของการที่ว่าความร้อนนะคะ
ครับครับ
จะเป่าโดนผู้ขับขี่นะคะ ดังนั้นนะคะ
อ่า
เรามีการดีไซน์ปรับท่อไอเสียแบบใหม่ค่ะ เพื่อให้ตัวนี้ค่ะช่วยลดโอกาสในการพ่นไอร้อนเข้าสู่ผู้ขับขี่ค่ะ
อืมครับครับครับ
ได้ค่ะตัวนี้ก็จะเป็นภาพรวมทั้งหมดของรถคันนี้ที่เรามีการปรับปรุงมาให้กับทุกท่าน
อ๋อผมคิดว่าระบบ เกียร์คลัตช์ต่างๆเนี่ยสำคัญที่สุดเลยนะในการใช้งานนะครับผมอ่ะก็
ค่ะ ค่ะ
ไอก็คือทุกรุ่นเนาะระบบของเขาก็จะประมาณนี้ที่เพิ่มให้มาเนาะ
ใช่ ตัวนี้นะคะสำหรับเครื่องยนต์กับเกียร์นะคะเราจะเพิ่มในรุ่นหลักค่ะ แต่สำหรับพี่ๆท่านอื่นที่อยากได้ไซส์เดิม อยากได้เครื่องยนต์แบบเดิมนะคะ เราก็มีการปรับปรุงในส่วนของคุณภาพในเรื่องของตัวหน้าตารถเป็นโฉมใหม่รวมไปถึงระบบรองรับแรงกระแทกที่ระบบเบาะให้กับทางรุ่น 3240 นะคะ
อ๋อครับ
แต่เครื่องยนต์อาจจะเป็นเครื่องยนต์เดิมค่ะ
อ่า อ๋อคือ
ใช่ค่ะ
ตัว
ตัวนี้จะ
L5228 ตัวนี้จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ
เป็นตัวใหม่ เกียร์กับเครื่องยนต์ค่ะ
เกียร์เครื่องยนต์
ใช่ค่ะ
แล้วก็ระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ
ใช่ค่ะ แต่ว่าใช่ค่ะ
แล้วก็เบาะ อ๋อ
คือ ถ้าเป็น L5228 อะค่ะ เราจะเปลี่ยนอย่างเต็มรูปแบบค่ะ ก็คือเปลี่ยนทั้งเครื่องยนต์ เปลี่ยนทั้งเกียร์ แล้วก็ระบบ accessory ต่างๆค่ะใช่ค่ะ
โอเคโอเคงั้นก็
ได้ค่ะ
ขอบคุณคุณพี่มากครับผมนอกจากรุ่น
ค่ะได้ค่ะ
L5228 แล้วก็ยังมีรุ่น L
4028 ค่ะ
4028 3228เนาะขอบคุณคุณพี่คนสวยมากครับผมครับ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 
ใช่ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ